สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ มาริกจาก RDD Car Center นะครับในเครือบริษัทอาคเนแคปิตอลเพราะเราคือแหล่งรวมรถหมดสัญญาเช่า ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่ที่โกดังนะครับรถดีเด็ดสาขาบางนาเหมือนเดิมครับลูกค้า วันนี้ผมมีรถดีๆนะครับ เข้ามาใหม่นะครับ ประมาณหลักร้อยคัน มานำเสนอให้กับคุณลูกค้านะครับ ตามผมมาครับว่าจะเป็นรถรุ่นอะไรยี่ห้อไหนวันนี้นะครับ ตามผมมาครับ
มาครับวันนี้นะผมมีรถนะครับสวยๆมานำเสนอให้กับคุณลูกค้าอีกแล้วนะครับคันนี้นะครับเป็น Toyota Hilux Revo นะครับนะเป็นตัวยกสูงนะ4ประตูนะครับเครื่องยนต์ 2008 นะเครื่องยนต์ 2.8 นะครับรุ่นย่อยเป็นตัวท็อปด้วยตัว G เลยนะครับสนนราคานะครับอยู่ที่คันนี้นะ 649,000 บาทนะครับ 649,000 บาทใครสนใจนะติดต่อมา 0970829913 นะครับผมมาริกทีมงานยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ มาครับเดี๋ยวพาไปเดินดูรอบรถนะคันนี้กันนะครับนี่ หน้าหล่อๆแบบนี้ตัวท็อปนะครับนะเป็นรุ่นย่อยเป็นตัว G นะครับไฟหน้านะครับนี่ นะครับ multi-reflector นะครับไฟตัดหมอกนะครับ daylight ให้มาครบ นะหน้าหล่อๆแบบนี้เลย นะครับนี่ทั้งสองด้านนะครับ นี่เห็นไหมลูกค้าจะเห็นนะไฟหล่อๆทั้งสองด้านนะถ้าเป็นตัว E อ่ะลูกค้าถ้าเป็นตัว E ตัวกลางนะ ตัวไฟ Daylight เนี่ยที่เป็น ดวงด้านบนที่เป็นยาวๆเนี่ยครับจะไม่มีให้ นะนี่แล้วก็กระจังหน้าหล่อๆแบบนี้ นะครับสวยงามมากนี่เห็นไหม นะครับนี่ไฟ multi-reflector นะครับ นะครับนี่ดูหน้าดุดุแบบนี้ดุดุสวยๆหล่อๆแบบนี้เลยนะครับใครสนใจนะติดต่อมานะครับนี่ดู หน้าเท่ๆหล่อๆแบบนี้นะเหมือนหุ่นยนต์นะเหมือนเราจ้องตารถมันอยู่เลยนะครับแล้วก็กระจังหน้านะเป็นตัว Rocco นะครับนะตัว Rocco หน้าหล่อนะคันนี้หน้าหล่อๆแบบนี้นะครับนะเขาเรียกว่า Rocco หน้าหล่อนะรุ่นนี้นะครับดู กระจังหน้านะสวยงามอยู่ครบไฟทั้งสองด้านนะติดทุกดวงนะไม่มีดับไม่มีแตกไม่มีหักนะครับนะ แล้วก็นะพาเดินดูรอบคันก่อนเดี๋ยวพาเดินดูรอบคันก่อนนะครับมาดูกันที่ยางคันนี้นะครับคันนี้นะเป็นยางของกู๊ดเยียร์ นะครับยางกู๊ดเยียร์นะปี 2000 เท่าไหร่นะเดี๋ยวผมขอหาก่อน นะครับ นะอ่ะโอเคนี่เป็นยางปี 2022 นะสัปดาห์ที่ 37 นะครับก็นี่ ดอกยางยังลึกๆอยู่นะก็ยังใช้งานได้นะก็ยังพอใช้งานได้นะครับยังพอใช้งานได้นะก็รับไปก็ยังพอใช้งานได้นะลูกค้านะครับใครสนใจก็มารับไปนะคันนี้เห็นไหม ให้ดูนะครับร่องรอยนะระหว่างคันนี้แทบไม่มีเลยนี่แทบไม่มีเลยนะเป็นตัว Rocco นะครับ นะตัว Rocco นะมาดูถึงด้านหลังนะ ด้านหลังคันนี้ก็ นะเซ็นเซอร์ด้านหลัง2จุดนี่นะเซ็นเซอร์ด้านหลัง2จุดนะครับ นะไฟท้ายนะครับหนูให้เดินดูรอบคันกันก่อนนะ ตัว Rocco นะครับนะสติกเกอร์ Rocco มาให้แล้วนะโคตรหล่อโคตรเท่คันนี้ลุยๆได้เลยนะเครื่องยนต์ 2.8
อยู่2คันนะครับลูกค้านะสนใจก็ติดต่อมานะ 0970829913 นะครับ ให้ดูรอบคันวันนี้ เลยก็มีร่องรอยการใช้งานหน่อยมาเดี๋ยวไป เริ่มดูรีวิวรถกัน คันนี้นะเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงด้านหน้าให้ดูนะครับว่ารถสภาพเป็นยังไงบ้าง นะเช็คไปพร้อมกันเลยเช็คไปพร้อมกันเหมือนเดิมเลย นะครับเมื่อวานเป็น4ประตู Prerunner ตัว 2.4 แล้ววันนี้เป็น 2.8 นะ นี่นะครับให้ดูเลยนะมาดูพร้อมกัน นะน็อตฝากระโปรงเดิมหมดนะน็อตฝากระโปรงเดิมหมดนะครับ เดิมนะฝาก็เดิมนะตาไก่นะครับ โตโยต้านี่ลูกค้าดูคลิปผมนะแล้วก็ ดูได้เลยนะเนี่ยผมขอดูรถอย่างละเอียดนะครับเม็ดอาร์คนะครับสวยงามอยู่ครบ นะ มีรอยเปื้อนนิดหน่อยนะแต่ว่ามันอยู่ครบนะครับแล้วก็ฝา นี่เดิมๆทั้งสองฝั่งนะมาดูแผ่นเพจครับ นะอันนี้เป็นรถปี 20 นะ เป็นรถปี 20 เดือนแจนนะครับก็คือมกราปี 20 นะครับ นะแล้วก็แผ่นเพจมกอยู่ครบนะการเดิมๆนะครับ เป็นแก้มเดิม นะครับเป็นแก้มเดิมแล้วก็ นี่ตัวคานก็เดิมหมดเลยนะเดิมหมดเลย เดิมๆหมดเลยนะครับ เดิมๆหมดเลยนะ ไล่มาเลยไล่มาเลยนะ อยู่ทุกจุดนะครับ นะคานเดิมหมดเลย นะอันนี้แล้วก็ตัวคานฝั่งนี้เอ้ยชิ้นแก้มฝั่งนี้ก็เดิมเหมือนกันนะลูกค้าฝาเดิม นะครับหน้าหล่อๆแบบนี้นะเสียงเครื่องยนต์นะครับให้ดู ให้ฟังเสียงเครื่องยนต์นะเสียงเครื่องยนต์เดิมปกตินะครับไม่มีผิดปกติใดๆทั้งสิ้น นะครับแล้วก็ให้ดูด้านใน นะ ตัวด้านในก็เดิมนะไม่ได้มีการชนหนักจนถึงด้านในนะคานข้างหน้าเดิมด้านในก็ต้องเดิมอยู่แล้วนะลูกค้านี่ดูนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ นะครับ ยังไม่หมดนะยังใช้งานได้อยู่นะครับแล้วก็ขั้วแบตไม่มีสนิมนะ ขั้วแบตต่างๆไม่มีสนิมคันนี้ไม่ได้มีการจมน้ำมานะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะผมรับประกันได้เลยนะครับคันนี้นะ ครับให้ดู เสียงเครื่องยนต์เนี่ยเดินนิ่งๆปกติแบบนี้เลยนะโตโยต้านะครับ นะท่อแอร์เย็นๆนะครับ ส่วนถ่ายของเหลวก็นะ ตามสภาพนะครับลูกค้าก็ ก่อนส่งมอบก็ลูกค้า รับไปก็นะดูไปเช็คกับศูนย์ได้เลยนะ เช็คให้ดู นะครับนี่ เครื่องนะ นี่ไม่มีควันนะไม่มีควันนะลูกค้า เก็บแป๊บนึง ผมได้แป๊บนึง ครับโอเค นะไปดูกันต่อที่อื่นๆนะครับ ดูกันต่อนะครับนะนี่คันนี้เป็น Hilux นะ รีโว่ 2.8 นะครับ กระจกมองข้างเป็นไม่ใช่ตัวพลาสติกเหมือนตัว NG นะไอ้หรือตัว E ตัว J นะ คันนี้เป็นตัว G นะครับนี่กระจกเป็นแบบนี้พับไฟฟ้านะ ครับบันไดที่เหยียบด้านข้างนะสวยงามอยู่ครบนะ ร่องรอยนะมีการใช้งานก็เดี๋ยวก่อนส่งมอบรถให้ลูกค้านะเก็บเคลมให้ลูกค้าอยู่แล้วนะอันนี้มัน รอยขูดนิดหน่อยไม่ได้กินเนื้อเลยเนี่ยแต่ว่าก็เคลมให้นะเคลมให้หมดนะเคลมให้อยู่แล้วนะครับ ไปดูตัวภายในกัน ภายในนะนี่ นะครับนี่น็อตก็เดิมนะ น็อตเดิมหมดนะครับ ไม่มีการขยับนะ แล้วก็ รอยซีลเดิมๆนี่ครับรอยซีลเดิมๆสวยๆคมๆแบบนี้นะ ครับเป็นประตูเดิม เบาะไฟฟ้านะปรับไฟฟ้านะครับเอน โยกนะปรับเข้ากับสรีระคนนะ ปึ๊บ จะปรับเข้ากับสรีระคนนะครับยังไงก็ได้นะ จะโยกจะเอนจะให้เข้ายังไงก็ จัดการได้นะครับไปดูกันภายใน นะภายในคันนี้นะครับ รถมานะครับพร้อมกับกระจกปรับไฟฟ้านะออโต้ให้มาเลยทั้ง4บานนะเป็นตัว G รุ่นตัวท็อปแบบนี้นะออโต้ทั้ง4บาน นะครับออโต้ทั้ง4บานเลย นี่นะครับแล้วก็ไฟด้านหน้านะที่เป็นตัว G ที่มันเป็นตัวท็อปขึ้นมาแอร์แบ็ก4ลูกด้านหน้านะพอเป็นตัว G แล้วเขาจะมีแอร์แบ็กให้เพิ่มขึ้นมาให้เป็น4ลูกด้านหน้านะครับจากตัว E นะหรือว่าตัว J จะมีแค่2ลูกนะ ตัว G นี่ให้แอร์แบ็กมา4ลูกเลยนะครับ โอ้โหภายในสีดำด้วยนะ นี่ภายในสักหลาดด้านบนเป็นสีดำนะถ้าเป็นตัว G นี่ สีดำนะลูกค้าถ้าในเห็นในกล้องมันอาจจะเป็นฟอกๆขาวๆแต่ว่าข้างในตัวจริงสวยมากลูกค้า ตัวจริงสวยมากนะเดี๋ยวผมลดเสียงให้ดูว่ามันจะประมาณไหน นี่มันจะประมาณนี้ลูกค้าสีประมาณนี้ เห็นไหมสวยๆแบบนี้เลย นะดำๆเปื้อนยากๆแบบนี้นะครับ นะแล้วก็พวงมาลัยนะครับระบบ multifunction นะ นี่สั่งการพวงมาลัยนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงนะเลือกเพลงเลือกวิทยุต่างๆกดปุ่ม พักเสียงเมื่อ สั่งการผ่านพวงมาลัยนะครับรับสายโทรออกนะครับเลื่อนเครื่องต่างๆนะดูได้เลยแล้วก็ตรงนี้มีระบบ cruise control ด้วยนะ cruise control นี่ลูกค้าจะ ปรับขึ้นปรับลงอะไรยังไงก็ได้นะจะปรับความเร็วให้คงระยะที่นะก็ระบบ cruise control ตัวนี้เลยนะตัว G ให้มาเป็นแบบนี้ เลยนะครับ แล้วก็นี่ดูตัว นะครับหน้าเครื่องเลขไมล์นะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 149,857 กิโลเมตรนะกับรถ5ปีครับรถ5ปีไมล์140,000ไมล์150,000นะก็กำลังดีนะกำลังดีนะครับ นี่พวกขึ้นมาไม่มีโชว์นะไม่มีโชว์ใดๆทั้งสิ้นนะครับนะ มี Eco Mode นะครับนี่ Eco Mode นะแล้วก็ Power Mode นะครับนี่ Eco Mode Power Mode นะ เขาจะจัดการให้นะ พอเป็น Power Mode เครื่องเขาก็จะแรงขึ้นนะ 2.8 เดิมอยู่แล้วนะนี่ Eco Mode Power Mode ปรับตรงนี้นะครับข้างผม ข้างเกียร์นี่เกียร์ขั้นบันไดนะ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดเดี๋ยวให้ดูว่าเดินหน้ากี่ speed นะสามารถปรับเป็นเดินหน้าได้กี่ speed 4 5 6 6 นะครับ6 speed นี่ดู นะครับ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันได6 speed นะครับแล้วก็ นะเครื่องเสียงนะครับวิทยุใช้งานได้นะครับ นะ ใช้งานได้นะครับเป็นระบบนะ touch screen นะบลูทูธ เชื่อมต่อได้วิทยุต่างๆนะครับ เสียงดังเสียงปกติเลยนะเดี๋ยว ผมเชื่อมให้ดูนะผมเปิดให้ดูก็ได้นะครับ นะวิทยุ สักครู่นะครับ iPod วิทยุนี่โอเค นะครับแต่ว่าเสียงมันอาจจะติดลิขสิทธิ์หน่อยนะลูกค้า ให้ฟังได้แค่แป๊บเดียวนะครับ เสียงดังปกติลูกค้าเห็นไหม เสียงดังปกตินะแล้วก็สั่งการผ่านพวงมาลัยได้เลย นะครับ แอร์นะเป็นระบบปรับออโต้นะครับปรับออโต้นะ นี่นะแรงลมความเย็นนะครับปรับออโต้เลยตัวพอเป็นตัว G แล้วนะไม่เรามานั่งปรับมือนะเขาปรับออโต้ให้เลยนะครับระบบต่างๆนะควบคุมอากาศภายนอกภายในนะครับเปิดกระจกร้อนด้านหลังนะจะปรับเป็น ความเย็นนะครับเท้าหน้าหรือว่ายังไงก็ได้นะ ระบบกันลื่นกันสั่นนะครับ นะจัดมาให้แล้วก็ช่องเสียบไฟตรงนี้2ช่องนะเหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมให้แบบนี้เลย คันนี้นะมาพร้อมกับอันนี้น่าจะเป็น กล้องบันทึกด้านหน้านะ ผมไม่ชัวร์ว่ามีด้านหลังหรือเปล่านะอันนี้ก็แถมไปให้แบบนี้นะกล้องบันทึกด้านหน้านะครับแถมไปให้แบบนี้เลยลูกค้าคันนี้นะพอใส่เกียร์ถอยหลังแล้ว มีเกียร์ถอยหลังให้ด้วยลูกค้าเห็นไหมมีกล้องด้านหลังให้ด้วยนะ กล้องถอยหลังให้ด้วยนะครับมีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะแอร์แบ็ก4ลูกนะครับเบาะภายในเป็นเบาะหนังนะเบาะหนังสีดำแบบนี้สวยๆงามๆนะครับ สีงามสีดำสวยๆงามๆนะครับก่อนส่งมอบรถก็ทำความสะอาดเก็บงานให้อยู่แล้ว นะครับนี่ช่องเก็บของนะครับ มีช่องชาร์จไฟด้วยใช่ไหม ครับผม ใช่มีช่องชาร์จไฟนะ ชาร์จไฟนะครับปลั๊กไฟนี่เลยช่องชาร์จไฟเป็นปลั๊กไฟแบบนี้เลย นะครับจ่ายไฟนี่100โวลต์100วัตต์นี่เลยนะครับช่องชาร์จไฟ G นะครับเขาจะให้มาแบบนี้เลยไปดูกันต่อนะครับ ดูกันต่อ ประตูหลัง นะครับก็เดิมๆแบบนี้นะสวยงามนะครับ น็อตไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับเลยรถเดิมสวยงามนะ รถเดิมสวยงามไม่ต้องดึงกระดูกงูดูก็ได้ไม่ต้องดึงดูเม็ดอาร์คข้างในก็ได้นะเพราะว่าประตูมันเดิมอยู่แล้วนะลูกค้าประตูเดิมข้างในก็เดิมๆแล้ว นะครับเวลารถมันผ่านการเฉี่ยวการชนมามันก็ต้องเข้าประตูก่อนถ้าประตูมันเดิมนะข้างในมันก็คือเดิมแน่นอนนี่พอเป็นตัว G นะ ตัว G นี่ด้านหลังมีแอร์ให้2ตอนกระบะมีแอร์ให้2ตอนด้านหลังอ่ะโอ้โหลูกค้า นะครับสบายสบายเลยเหมาะเบาะ นะครับด้านหลังนี่แทบไม่มีการใช้งานเลย นะครับหมอน3ตำแหน่งนะพร้อมที่วางแก้ว วางแขนนะครับ1ตำแหน่งตรงกลางแบบนี้เลย นะภายในสวยงามเบาะสีดำ กำมะหยี่ด้านบนสีดำนะครับ นะสวยงาม แอร์2ตอนนะครับ ไปดูกันต่อ ดูกันต่อที่ชิ้นกระบะด้านหลังครับ ดูกันต่อชิ้นกระบะด้านหลังนะพี่นะครับชิ้นกระบะนะ ชิ้นกระบะนี่ชิ้นเดิมๆเม็ดอาร์คนะอยู่สวยงามครบๆแบบนี้เม็ดอาร์คอยู่สวยงามครบๆแบบนี้คันนี้นะมาพร้อมกับแครี่บอยเสมอเก๋งนะแครี่บอยเสมอเก๋งให้นะครับนะแล้วก็มีอีกคันหนึ่งคันนี้เป็นแครี่บอยหลังเต่านะ ป้ายดำเหมือนกันนะครับตัว G 2.8 นะแครี่บอยเสมอเก๋งกับแครี่บอยหลังเต่าให้นะ2คันนะมีแค่2คันนะครับ นะสนใจก็ติดต่อมานะ มาดูนะนี่ตัวล็อกโคนะ
ตัวล็อกโคนะครับแคลรี่บอยเสมอเก๋งนะให้ไปแบบนี้เลยนะก็เป็นส่วนแถมเพิ่มเติมให้ไปนะลูกค้าไม่ต้องไปติดเพิ่มเติมนะหรือว่าอยากถอดอยากไอการใช้งานก็ถอดได้นะเดี๋ยวจัดการให้ นะครับนี่แล้วก็ดูตัวคัสซีดำๆนะ รอย นะก่อนส่งมอบรถก็ทำความสะอาดให้อยู่แล้ว นะครับก่อนส่งมอบรถก็ทำความสะอาดให้อยู่แล้วนะ ดูตัว เครื่องด้านล่างนะไม่มีสนิมนะ ไม่มีสนิมนะครับนะเครื่องด้านล่างไม่มีสนิมนะครับ ไม่ได้ผ่านการจมน้ำมานะครับไม่ผ่านจมน้ำแช่น้ำไม่มีนะ คันนี้นะครับนี่พร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังนะ เซ็นเซอร์ด้านหลังให้มา2จุดนะครับกระบะมีเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยอ่ะเป็นไง นะ ตัว 2.8G เขาจัดมาให้นี่แล้วก็กล้องถอยหลังอยู่ตรงนี้นะครับนะ 2.8G เขาจัดมาให้นะเดี๋ยวเปิดแคลิบอยด้านหลังให้ดู โอ้โหใหม่มากลูกค้านะ นี่นะครับแม็กไรเดอร์เดิมโตโยต้าแบบนี้เลยนะติดกับแคลิบอยมาให้แล้วนะลูกค้าติดกับแคลิบอยมาให้แล้วภายในสวยงาม นะครับแคลิบอยแบบเปิดกระจกข้างได้ด้วยนะตัว 2.8 นะครับ นะชิ้นกระบะก็เดิมๆแบบนี้เลยเดิมๆแบบนี้เลย นะครับเดิมหมดนะลูกค้า เดิมหมดนะครับ ดูฝั่งนี้เป็นล็อกโคเหมือนกันนะ ร่องรอยนะก็จะมีวงแดงอะไรแบบนี้นะก็ก่อนส่งมอบรถให้ลูกค้าก็ทำการเก็บงานเคลมให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับเก็บงานเคลมให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับ นะดูข้างหลังฝั่งนี้นี่ นะด้านหลังนี่กระจกไฟฟ้านะปรับออโต้นะ ทั้งปรับออโต้ทางด้านหน้าได้แล้วก็ฝั่ง คนนั่งได้เลยนะปรับได้เลยนะ ออโต้แบบนี้นะครับเบาะหนังนะ ถอดซิปรูดออกซักได้นะครับปรับออโต้ทั้ง4บานเลยนะภายในแล้วก็ นะเดิมๆแบบนี้ นะรถเดิมๆแบบนี้นะครับ สวยงามทั้งคันนะ สวยงามทั้งคันนะลูกค้านี่ระบบล็อกแบบนี้นะระบบล็อกแบบนี้นะลูกค้าไม่ต้องมานั่งกดกุญแจนะครับที่ถืออยู่นะลูกค้าพกกุญแจไว้ในกระเป๋าเลยเวลาจะเปิดก็นี่กดปึ๊บ รถเปิดให้เลยนะง่ายๆสะดวกสะดวกแบบนี้นะ ให้ดูนะครับ นะ ชิ้นนะครับ ประตูข้างแล้วก็ชิ้นแก้มนะเดิมๆนะสวยงามนะนี่มีรอยคราบขาวหน่อยก็เดี๋ยวก่อนส่งมอบรถก็ทำความสะอาดรถให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับมาดูเล่มทะเบียนคันนี้กัน คันนี้นะจดเป็นรถยนต์ส่วนบุคคลนะครับไม่เกิน7ที่นั่งนะ จดป้ายดำมาแล้วนะเป็น นะครับ จดนี่2563นะรถปี20นะ นั่ง2ตองท้ายบรรทุกมีหลังคาจดมาให้เรียบร้อยจดแคลิบอยมาให้เรียบร้อยแล้วนะเครื่องยนต์ดีเซลนะครับนี่2,800นะ2755ก็เครื่อง 2.8 นะครับนะตัว G Hilux Revo ตัวท็อปแบบนี้เลยนะไม่มีย้อมแมวลูกค้าเจ้าของรถลำดับที่1ก็บริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะแล้วใครก็จะเป็นเจ้าของรถลำดับที่2นะ ต่อภาษีก็ครึ่งหนึ่งนะพอเป็น บุคคลนะครับบุคคลธรรมดาก็ครึ่งหนึ่ง 5,000 กว่าบาท ต่อภาษีปีหนึ่งนะสำหรับตัวกระบะ นะครับแล้วก็คันนี้นะนี่พวงมาลัยเอ้ยกุญแจนะครับให้มาเป็น2อันแบบนี้เลยนะ รีโมทคอนโทรล2อันนะครับแล้วก็กุญแจแคลรี่บอยด้านหลังกุญแจสำรองแถมไม่ให้นะครบๆแบบนี้เลยนะกับทะเบียนนี้นะ9กร4015นี่นะครับ นะ ไปโอเคไปสรุปกันข้างหน้า นะครับสรุปกันข้างหน้านะ สรุปกันข้างหน้านะครับนะเซตนี้นะครับ นะสองคันนี้นะเป็น Toyota Hilux Revo นะเป็นตัว Prerunner Rocco นะครับเครื่อง 2.8 ยกสูงนะเกียร์ออโต้นะครับรุ่นย่อยเป็นตัว G ตัวท็อปแล้วนะสุดของ Hilux Revo รุ่นนี้เลยนะครับนะกับสนนราคาอยู่ที่ 649,000 บาทเท่านั้นลูกค้า 649,000 บาทได้ตัว G ท็อป 2.8 นะแล้วก็ตัวยกสูงไปขับกันใช้งานกันนะครับมี2คันนะครับให้เลือกนะคันนี้นะครับที่ผมพารีวิวรอบคันนะแล้วก็คันนี้นะทะเบียน7622นะเลขไมล์ประมาณเท่ากันนะเลขไมล์ประมาณเท่ากันนะเข้ามาก่อนได้เลือกก่อนนะลูกค้าเข้ามาก่อนได้เลือกก่อนย้ำเสมอนะครับกับผมซื้อสดนะไม่เก็บแวต 7% เพิ่มเติมนะไม่เหมือนเต็นท์ข้างนอกนะครับมีแวตค่าดำเนินการเพิ่มเติมนะผมไม่มีนะ มีเสียแค่ค่าโอนรถโอนเล่มนะก็ 2,700 บาทนะครับเก็บตามปกติไม่เก็บเหมือนข้างนอก 5,000 10,000ไม่มีนะของผมเก็บแค่ 2,700 บาทนะครับนะใครสนใจก็ติดต่อมานะ097 082 9913นะสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยเหมือนกันนะครับสนใจก็ติดต่อมานะครับ
และก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดนะครับคลิปนะครับรถรีวิวรถดีๆแบบนี้นะครับในคลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมาริกจาก RDD Car Center ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ